เอา นานๆได้มาที่บ้านลิงเกียร์ดีครับผมนะ รู้สึกว่าเซตนี้น่าจะเป็นอาจารย์อำนวยครับมาจูนระบบเสียงให้เมื่อประมาณช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม ทีมงาน เอส เค Sound System ครับผมนะ วันนี้ก็รถแห่ รถแห่แซมซาวสวัสดีครับ
แซมซาวครับแซมซาวครับ
มงคลซาวไม่ว่าง
บงซาวไม่ว่างครับ
ก็เลยได้แซมซาวมาแทน
ครับผมเออฟองเบียร์ก็ไม่ว่างครับ
โอ้ <laughs> เป็นไง system เพิ่งจูนใหม่บ่
เพิ่งจูนใหม่ครับ
ชุดเก่าโละทิ้งไปนานแล้วบ่
โละทิ้ง ปีแล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ครับ
โอ้ มือหนึ่งเลยบ่ตู้เบสเนี่ย
ตู้เบสมือสองด้วยมือหนึ่งด้วยครับ ผสมกัน
แต่ก่อนมันเป็นตู้อะไรนะ บีพันบ่
เป็นเอ่อเทอร์โบไลเล่ของ
อ๋อหน้าโค้งอะไรของอาจารย์ปัญญาใช่ไหม
ของของอาจารย์ ใช่ใช่ใช่อาจารย์ปัญญาครับ
อันนั้นปล่อยไปให้ใคร
เอ่ออาทรครับ
ไปให้ร้านอาทร แล้วก็ไปจัด พี เอ็น มา
ใช่ครับ
พี เอ็น ตัวนี้น่าจะเป็นแปดศูนย์แปดสิบใช่ไหม
ครับแปดสิบแปดสิบครับ
ใช้ดอกอะไรเนี่ย
พี อาร์ ครับ
ดอก พี อาร์
พันสองร้อยวัตต์
พันสองร้อยวัตต์นะ
แม่เหล็กสองก้อนนะครับ
เออเสียงกลางล่ะ
เสียงกลาง เอส เอ
ดอก เอส เอ
ครับ
แหลม
แหลมเจ็ดห้าศูนย์ครับ
เจ็ดห้าศูนย์
ปากไลเล่ครับ
network ไหม
ไม่มี network ครับ
สามทาง
สามทางครับ
สามทาง pure เลยบอก
ครับ
อุ้ย ตู้เสียงกลางเป็นของใคร
ของ ผมซื้อมือสองมาครับไม่รู้ไม่รู้เจ้าของ
เออ
ชื่อเขาบอกชื่ออยู่ครับแต่จำไม่ได้
ได้มาจากไหน
เอ่อสุรินทร์ครับ
สุรินทร์ใช่ไหม
ครับ
แต่ได้มือสองมา
ใช่ครับ
ดอกซื้อใส่เองใช่ไหม
ใส่เองครับ
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก่อนฮะ มีงานเดียวหรือสองงานนี่ทำไมดังตึมๆฟังนะงานเดียวนะ
น่าจะเปิดรถหรือเปล่า
สวยเลยครับ พี เอ็น แปดสิบ ครับ อะไรโดนใจมาให้ เอา พี เอ็น นี่
เอ่อชอบ
น้ำเสียงเขา
น้ำเสียงครับ
เป็นตัวที่เป็นยอดฮิตมากเลยนะครับตู้ พี เอ็น
ซื้อซื้อตอนงาน demo ครับบางดำผมไปดูงาน demo เสร็จแล้วก็ซื้อ
ที่ไหนอ่ะ
ที่อะไรนะที่เอ่อน้อง
ตะลุมปุกเหรอ
ใช่ใช่ไหมทะลุงเหล็กเนี่ยครับ
อ๋อตุลุงเหล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไปไปดูที่ตุลุงเหล็ก
ของอาจารย์โจ้
แล้วก็ซื้อเลยบ่
ครับ
ซื้อในงานเลยบ่
ไม่ไม่ผมซื้อข้างนอกครับ
ซื้อข้างนอกใช่ไหม
ครับ
ไปฟังของใครตอนนั้น
เอ่อไปฟังยี่สิบเอ็ดด้วยครับไปฟังของฟองเบียร์
ยี่ฟองเบียร์ลงยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับแล้วก็ของอะไรนะครับไกรสอนหรือเปล่าครับ
อ่า
ครับเขาลงแปดคูณแปดครับ
อ่า
ใช่ครับ
ถูกใจเลยจัดเลย
ครับ
อียะ วันนี้เล่นสามทางด้วยครับรอบนี้ รับงานเท่าไหร่ฮึแถวนี้
แล้วแต่งานครับบางดำ
แล้วแล้วจะงานเหรอ
ครับ อันนี้งานตัวเองครับญาติ
เอาไม่ใช่งานญาติเอาถามราคาไม่ที่ไม่ใช่งานญาติรับงานประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณห้าหกพันครับประมาณ
ห้าหกพันนะ
ครับ
เสร็จงานใช่ไหม
เสร็จงานครับ
ไฟหลักกี่หลักนี่
ลงแค่สิบครับวันนี้
ทั้งหมด สิบ มีเยอะกว่านี้ใช่ไหม
มีครับมีมีมี
ถ้าถ้าเยอะกว่านี้ก็คือต้องบวกราคาเพิ่มไหม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่แล้วแล้วแต่ไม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 ่เคยบวกเพิ่มครับ
สี่หลอดด้วยนะ
ครับ
หลักละสี่หลอดครับผม ไปไปดู power ก่อนไป ไม่ได้เจอกันนานจริงๆนะ
นานครับ
นานมากรู้สึกว่าตอนอาจารย์อำนวยมาจูนให้ตอนนั้นก็ นานพอสมควรนะ
ครับบองดำไม่ว่างด้วยครับเมื่อเมื่อที่แล้วไม่ว่างด้วยครับผมถามอาจารย์มวยบอกบอกบองดำไม่ว่างเขามีถ่ายงานครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นงานทำบุญกระดูกป่ะหรือว่า
ใช่ครับ
ทำบุญกระดูกเนาะ มา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม power
เปลี่ยนแปลงไหมก็ยังใช้เดิมเดิมๆอยู่ครับแต่แต่ก็ชุดใหม่หมดหมดเลย
อืม
ซื้อใหม่หมด
มาดูสิ โอ้โห เก้าศูนย์ศูนย์สี่นี้ได้มาเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อ สามสิบกว่าครับ
จากไหน
เอ่ออุบลครับ
ซื้อมาจากอุบลใช่ไหม มือหนึ่งไหม
มือสองครับ
ไปได้มือสองมาเหรอ มือสองจากอุบลสองแท่นเลยบอก
ใช่ครับสาม
สามนิดๆนะ มือสองนะครับพี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์สี่ Pro อันนี้ขับ channel ละสองดอกใช่ไหม
ใช่ครับ
สองแท่นมันก็แปดดอกพอดี เสียงกลาง
กลางเป็น พี ดี เค ครับ
ที ดี เค ที ดี สิบสามนะ
แหลมครับ
แหลมเป็น
เอเจ
เอ เจ โอ้สวยเหมือนกันนะครับชุดนี้ครับผมนะจัดชุดได้สวยมากเลย อันนี้ channel ละสองใบบ่สองดอกบ่
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดพอดีครับนี่โอ้โห
แล้วก็มอนิเตอร์สองใบมอนิเตอร์ลุงเกียงครับ
อ๋อแสดงว่า อันเนี้ยคือแหลมเราใช้แค่สอง channel
ใช่ครับ
แล้วก็มอนิเตอร์สองสอง channel
ครับ
โอเค มอนิเตอร์เป็นของ วี เอ บ่
วี เอ ครับสองใบ
ทำไมทำไมได้มอนิเตอร์ของ วี เอ
เจอวันนั้นแหละครับลุงเกียงครับ
ไปเจอลุงเจียงในงานน่ะนะ
วันงาน ใช่ครับ
สั่งเลยเหรอ
สั่งเลยครับ
มา mix เอ็ม อาร์ สิบสอง ครับผม cross ก็จะเป็นของ Marani ครับ ดี พี เอ สองศูนย์ อาร์ ที เอ เนาะ
ครับ
เราใช้ไมค์ของตัวไหนครับอาจารย์ ซาวิชั่น
ซาวิชั่นครับ
แล้วก็ชัวร์
ครับ
อาจารย์อำนวยเขาตัดให้เท่าไหร่นี่รู้ไหม
เดทแล้วครับ
ครับผม
ได้ยินว่าเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าใช่ไหม อาจารย์อำนวยรู้สึกว่าจะบายพาสน่าจะบายพาสเบสแล้วก็มาที่เก้าสิบห้า
ใช่ครับ
กลางล่ะ
กลาง
จำได้ไหม
ร้อย จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นะ
ครับ ต้องถามอาจารย์อำนวยแล้วมั้ง
เราอยาก <laughs> ต้องต้องไปถามอาจารย์อำนวยแล้วกันครับผมว่าเพราะอาจารย์อำนวยมาจูนให้ครับระบบวันนั้นครับผมเห็นเขาลงอยู่แต่ว่าผมไม่ได้มาผมไม่ว่างมาหม้อดึงไฟเป็นของแปดสิบแอมป์สยามนีออนครับผม สวยมาก ชุดนี้สวยจริงครับผมจัดชุดได้ลงตัวมาก อย่างชอบเลย
เป็นสั่ง
โอ้โห
แหลกก็เบิกใหม่ครับ
แปลกบึกใหม่ด้วยนะของอะไรคอมแพคไหม
คอมแพคครับทั้งชุด
โอ้โห สวยครับดูเอาพี่น้องดูเอาแล้วกันครับ นี่ครับลงตัวมากเลยเอ้าฟังเพลงดีกว่าเดี๋ยวผมหาเพลงให้ลายเอาพิมพ์ว่าลายแห่ดาวเคียงเดือนครับ จานลายแห่ดาวเคียงเดือน
น้ำครับ
ขอบคุณครับ มาแล้วก็ได้ฟังครับ ลายแห่ดาวเคียงเดือนนะ ทำไมต้องเปิดเพลงนี้ครับมันไม่มีลิขสิทธิ์เอาอันอันบนนั่นแหละมาแรงมากนั่นแหละครับผมตัวนั้นแหละ เอา ผู้ใดเป็นคนดันสไลด์ เอามาจวดมาอาจารย์มา ออกปะ
เป็นไงครับ
เอาเพลงนี้เลยเพลงหากินของบองดำครับ
เช็คเช็ค ครับผมสวัสดีของทีมงานดาวคีเดนมิวสิกครับ กับสวัสดีไปยังคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพนะครับ ตลอดจนพี่น้องน้องน้องพระองค์นะครับ ที่มารวมกันรวมมาสู้บทสุขกันแล้วกันเนาะ เช็คเช็ค สวัสดีนะครับสวัสดีสำหรับพี่น้องทางบ้านนะครับนี่
เบาๆครับผมไม่แตะแดงครับ
บักไม้ขึ้นไล่แก้วนะครับไล่ลำเพื่อน
สองเม็ด สามเม็ด
จากอาจารย์โอเมื่อกีตาร์รูปหล่อ
เดี๋ยวไปฟังหน้าตู้แล้วกัน ไหนมอนิเตอร์อยู่ตรงไหนเนี่ย ฝั่งนู้นบอก เดี๋ยวพาไปดูมอนิเตอร์ก่อน
ขอบคุณสำหรับเอ พี ซี ไอ โชว์
อันนี้ได้มาใบเท่าไหร่
หกพันเก้าหรือเปล่า
เก็บไว้แล้ว
หกพันเก้าครับ
เก็บไว้
หกพันเก้าต่อใบนะ
ต่อไป
หกพันเก้าร้อยบาทครับต่อใบครับเป็นของ วี เอ ครับ Vision Audio ครับ อืม
ขี่เยี่ยมครับ
สุดยอด เป็นไงเนื้อเสียงเป็นไงโอเคไหม
โอเคเลยครับ
โอเคนะ
ครับ
ดีไม่ดีอาจจะขายแล้วไปซื้อเสียงกลางลุงเจียงอีกก็เปล่านี่
น่าจะครับ
ว้า
เชเช ขอบคุณสำหรับเป่าคู่เบียดครับพญานาคานะครับ เชเช พบปะกันเป็นประจำครับพี่น้องสำหรับทีมงานดาวเคเดียนมิวสิกนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ไปหาป้าเวนะครับ วันนี้ครับสุขหลายกันแล้วกันครับ สำหรับปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์นะครับเนาะ เชเช มาเดินพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องมันไกลเรื่องเที่ยงนะครับ ช่วงนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เสเส
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทีมงานครับผม สุดยอด ฝากไว้ด้วยแล้วกันทีมงาน เอส เค Sound System ครับผมนะ อยู่บ้านลิ้นเกียร์ครับตำบลนิคมอำเภอสตึก
ช่วงแรกครับจัดเป็นกองแก้วประยุกต์กันแล้วกันครับสำหรับทีมงาน
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ที่เดือดมิวสิกครับ ครับครับ